ตื่นมาแต่เช้าครับ
เอาขึ้นไปชมเลยขึ้นไปชมเลย
เพื่อนบ้านได้
ของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่มา
มันต้องสุดใช่ไหม
มันต้องสุดนะครับ อันนี้ก็สำหรับสายเขาเรียกว่าคลาสสิกนะ
ไหนคลาสสิก
อ่า ถ้า กลุ่มในคลาสสิกอีกกลุ่มนี้ที่ หลายคนรู้จักกันดี ก็คือ
อย่าเพิ่งบอกยี่ห้ออย่าเพิ่งบอกยี่ห้อรอแกะก่อนรอ
แขก นะ เป็นรถแขกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพี่ก่อนเหยียบบันไดไว้รอนะครับ อันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ มาแต่เช้า แล้วก็ มาที่บ้านนะครับ นะ
ตรงไหม อ่าตรงละ
มาแล้วครับ ตรงมาเลย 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 อ่า ช่วยกันนะครับ อ่า ซ้ายหน่อย ซ้าย ไอ้ขวาหน่อย หัก หัก หักซ้าย เออ โอเค มาแล้วครับ
เข้าไป
ถ้าพูดคำว่ารถอาบังเนี่ยนะฮะ แถวพาหุรัตนะฮะ พาหุรัตกับอะไรนะ ที่กลุ่มของ อ่า คนไทยเชื้อสายอินเดียนะฮะ ที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาเอามาด้วย ก็อาจจะพอนึกภาพออกนะครับ จากสวดทรงนี่อยู่ใต้ อ่า ฟิล์มพลาสติกที่ห่อมาเป็นอย่างดีนะ อันนี้พี่คนส่งเขา มาส่งนะครับ โอ้ นี่ นี่คือเจ้าของรถนี่นะฮะ คนที่สั่งเนี่ย ยังไม่ได้เห็นรถนะ
ยังไม่ได้เห็นรถครับ เห็นแต่ไกล
<laughs> อ่า แต่ด้วยความชอบนะฮะ ด้วยความชอบก็ บอกว่าดูแล้ว คุยกันผ่านแชทผ่าน อ่า คอดูอะไรกันหมดแล้วนะครับ
ๆอ๋อ
แล้วก็เรื่องของเอกสาร ต่างๆ คิดว่าโอเคแล้ว อันนี้คือจ่ายหมดแล้ว
แกหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราคา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เดี๋ยวราคาเราจะมาเฉลยกัน
อีกที
อีกทีท้ายคลิปนะฮะ อันนี้จะสตาร์ทให้ฟังไหมนี่
สตาร์ทให้ฟังสตาร์ทให้ฟัง
คือไอ้คนซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง
ยังไม่รู้สตาร์ทยังไงเนี่ย
<laughs> สตาร์ทยังไงไม่รู้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีความรู้เลยนะฮะ เรามีแค่ความ ความอยากได้ความ
เราอยากได้
อ่า ความชอบ คือ คือเอางี้นะฮะ เดี๋ยวเท้าความมาอีกนิดนึงเนี่ย ข้างเนี้ย คือพี่เขา เขามี อ่า เวสป้า อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น เป็นรถ อ่า อันนี้หัวฉีดใช่ไหมพี่อ่า
ครับผม
รถ รถร่วมสมัยนะครับ รถ รถ อ่า ปัจจุบันนี่แหละว่าง่าย แต่ว่า เอ๊ะ ถ้าเผื่อเรามีไอ้คันที่มันเป็นรถคลาสสิก หรือว่าเป็นรถ อ่า ตั้งแต่โบราณมาเนี่ย น่าจะ อยากครบนะ อยากสุดนะ ก็เลยว่าไปซื้อมา
ให้มันจบเนาะ
จริงผมก็เคยดูแต่ไกลๆนะ ผมว่าก็ไม่เคยได้ ได้เข้ามาใกล้ตัวขนาดนี้ จริงมันมีฝาครอบไหมนี่
มีฝากเข้าไปนู่น
อ๋อ ฝาครอบมาแล้ว
ครับ
อ๋อ เรามา เห็นรถวิ่งเข้าหน้าบ้านเราก็พุ่งมาเลยนะฮะ เอาแล้วทำไมเขาต้องถอดอ่ะ
มัน ไอ้เกียร์ที่หลุดต้องไปทำ
อ๋อ อ่ะ โอเค ไอ้นี่กันกันอย่างนี้หน่อย อันนี้พี่เขามาส่ง มีมากี่คันพี่
มาสองคัน
มาสองคัน เป็น เป็นเวสป้าเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ หรือว่าสายนี้โดยเฉพาะถ้าเผื่อบอกว่าเวสป้านี่คือต้องใช้บริการพี่เลยใช่ไหม อ่า ส่ง เวสป้านะครับ นี่รุ่นร้อยห้าสิบ มาจาก
ถ่ายรูป
เพชรบุรีนะครับ
มันมันเปิดตรงไหนนี่
อ่า คือยังใช้ไม่เป็นนะครับ และรถนี้ก็ไม่มีคู่มือด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เอามาดูมาดู
<laughs> ไหนดูดิ
อ๋อเขาเปิดตรงนี้เปิดซิตรงนี้
อ๋อเลย
อ่าเปิดเปิดอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ตัวนี้ใช่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับพี่
ไม่ได้ใช้เปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ อันนี้ก็ทำเพิ่มเหรอ
เปิดแล้วนะ
อันนี้เปล่าครับพวกนี้มันเป็นยูนี่แล้วเครื่องอันนี้เป็นที่ล็อกคอนี่
อ๋ออันนั้นล็อกคอ
อ๋อเปิดตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เขาบอกว่าต้องเอียงสี่สิบห้าองศาครับผม
เอียงไปทางไหนครับ
เอียงทางนี้
อืม
ก็ปิดก๊อกอ่าเปิดก๊อกตรงไหนครับ
เนี่ยนอกจากเป็นคนขนส่งแล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องรถนิดหน่อยนะครับ
เมื่อกี้เขาปิดก๊อกนะตอนนี้เปิดแล้ว
อ่า เปิดก๊อกน้ำมันก่อน
เปิดก๊อกน้ำมันก่อน
มีโช้คมีอะไรไหมเนี่ยเขามีโช้คด้วยเห็นไหม
เปิดแล้วนะ
อ้าว
เอียงสี่สิบห้าองศา
เอียงสี่สิบห้าองศาเอาไม่งั้นไม่ได้ขี่หรอกนะครับ
ห้าองศา
ถ้าเผื่อจะไปขโมยไข่ไก่ใครก็ ไม่ทันกินนะครับ ให้น้ำมันมันไหลมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ไม่รู้จะทำตามหลัก
เวลา
หลักได้หรือเปล่า
เวลาขี่ต้องเอียงอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ครับ ยัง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 ไม่ได้
อ๋อถ้าเกิดติดคือติดเลย
ครั้งเดียวแต่ติดเลยแต่ว่าต้องเอียง
อืมแต่ถ้าไม่ติดอย่าเพิ่งเอา เอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งต่อ
ครับเอียงให้
นะครับ
น้ำมันไหลลงมา
อ๋อ นี่คือมีเล่มเขียวเป็นการันตีแล้วนะครับว่า มาหาเราแล้วนี่คือโอนลอยมาเลยใช่ไหมพี่
คนใส่ชื่อผมมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอนมาให้แล้วด้วย
เรียบร้อย
ที่เหลือเราก็แค่ไปแค่ขนส่งนะครับ
ครับ
อ้าว
มันเปิดหรือปิดเนี่ย
อืม
เปิดเลยใช่ไหมครับนี่ นี่ใช่ไหมเปิด
น่าจะลองดูมันก็ได้พี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ
โอ้โห เสียงครับ โอ้โห เนี่ยฮะ นี่คือเสียงที่ โคตรชอบเลยนะครับ โอ้โห ลั่นเลยนะครับ
แล้วไม่ได้ขี่นะเอาลองลองไหม
ฮะ ยังขับไม่เป็น ไม่รู้เขาใส่เกียร์ คือเขาบอกว่าไอ้รุ่นนี้มันเป็นเกียร์ เกียร์มือนะครับ ก็เลยยังไม่ อันนี้เท่าไหร่ อ่า พี่เขา
ลองดูนิดหนึ่งนะ
กำลังส่งงานนะครับ กำลังส่งงาน อ่า ให้เจ้าของขับเลย
เอาเอาตามมา
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
อ่า อันนี้ก็
เบรกไม่มีนะพี่
อันนี้ก็ขับครั้งแรก
เบรกหน้ามันไม่มีนะ
มีครั้งเดียว
เบรกเบรกหน้าไม่อยู่
เอาไปครั้งเดียว
อ่า เบรกหน้าไม่อยู่ เบรกขาอย่างเดียว ฮึบ อ่า
โอ
นี่คือครั้ง้แรกนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร สตาร์ทติดก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
เอาแล้วของเกียร์ไงดิ
ปล่อยนี่ปล่อย
เดี๋ยวนะ
มันต้องโยกรถด้วยไหม จังหวะที่ มันว่างไง
อ้า
อ่า ต้องโยกรถด้วย
ว
ยกหน่อยยกหน่อย
อันนี้คือธรรมชาติของของการเข้าเกียร์ โอ้โห เจ๋วเลยนะครับ เอาลองกันดู เลี้ยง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  อ่า ไปแล้วครับ ต่อไปนี้ก็จะมีเสียงนี้หนวกหูนะครับ อ่า บรรยากาศเหมือนพาหุรัตกับไอเยาวราชโซนนั้นนะครับ ไอพวกแขกส่งผ้านะ <laughs> โอ้ มาแล้วฮะ
ไม่ได้ให้นะเอาตัวนะ
<laughs> อย่างชอบเลยครับ อ่า ถอยถอยถอยมานี่หน่อยถอยมานี่หน่อยถอยมานี่หน่อย ถอยมาถอยมาถอยมา อ้าว ถอยมาแล้วจอดดิ อ่า มาเก็บทั้งหลักฐานการซื้อขายแล้วก็การส่งนะครับ
เรียบร้อยนะ
เดี๋ยว เราดับเครื่องเนาะ
โอเค
อ่ะ ที่ต้นคลิปเราคุยกันไว้ว่า
ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่าเท่าไหร่
เอาเป็นว่า
เอาเอาเป็นว่าตั้งแต่คุยกันวันแรกที่เจอ
หนึ่งแสนห้าหมื่น
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับ
ทำไมถึงแพงอย่างนั้น
มันเป็นรถที่
อ่า
มีเล่มครบถูกต้องตามคือมันเป็นเขาบอกว่ายิ่งเก่ายิ่งแพงตัวนี้
อ่ามาดูเรื่องกันครับ
เพราะเขาบอกว่า
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับผมถ้าเกิดว่ามีคำว่า
อ่าแสนห้า อันนี้คือแต่งเมีย ทุกวันนี้ที่บอกว่าแสนห้าค่าพี่นี่ได้สบาย
ครับ อันอันนี้ที่เกิดว่าคำว่ามีคำว่าเวสป้าเนี่ยมันเป็นของที่นำเข้าจากอิตาลีเป็นของแท้
อ่า อ่าของแท้เลย
ซึ่งหายากมาก
มาจากมาจากต้นตำรับแหล่งผลิตของเขาแท้ๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้ก็คือ
แต่ส่วนมากมันจะเป็นคำว่าโบค่าคือของอินเดียแต่เนี่ยคืออิตาลีแท้แท้เลย
อืม อ่าก็คิดดูว่ารถคันนี้เกิดเมื่อ มีไหมปีปีเกิด
มีมีปีเกิดนั่นนี่สอง
ปีสิบแปด
สองห้าหนึ่งแปด
สองห้าหนึ่งแปดตอนนี้ก็หกสิบสี่
ครับผม
ถ้าเป็นคนตอนนี้ก็อายุประมาณห้าสิบ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบกว่าอ่าประมาณห้าสิบปี
อ่าประมาณนั้น ครับผม
มันจะหกสิบแล้วนะตอนนี้ก็ห้าเจ็ด เอ้ยหนึ่งแปดเออใกล้เคียง
ครับผม
นะครับ แสนห้า
เป็นรถที่มีอนาคต
ครับโอเคเมื่อกี้ผมไปลองขับมาแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห feeling นะครับ feeling ของของแขกอบังคือเข้าสิงเลย
ก็สิ่งเลย
อ่าแล้วก็ต้องไปหาผ้าโพกหัวนะฮะ
เออ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณครับ
นะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ถูกอกถูกใจก็ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่าติดตามนี่
เจอกันที่ช่องของครูช่างออนทัวร์นะครับ
คุยช่างออนทัวร์เลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
โอเคครับขอบคุณครับ นี่ก็จะเอาไปซ่อนเมียกันนะฮะ <laughs> ซื้อมาเมียไม่รู้นะครับเมียหนีไปแล้ว นี่เมียไปทำงานยังไม่รู้ว่า <laughs> ไปขโมยซื้อรถมา
เมียเห็นแล้ว
โอเคครับ
ด่ายับแน่
ไม่ก็ถ้าราคานี้ก็บอกเมียไปประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแค่นั้นนะฮะ
สามหมื่นสามหมื่นครับ
อ่าเมียไปขายสี่หมื่นบอกว่าได้กำไรแล้วพ่อ
ผมจะบอกเมียแค่สามหมื่นคันนี้รถเก่าสามหมื่น
<laughs> อ่ารถเก่าใครจะไปเชื่อนะครับโอเค <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ